สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุขุสุคน มื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วค่ะกับยายเพ็ญพากินเพลินพี่น้อง ฮ้อนคักฮ้อนแน่ ขออนุญาตพี่น้อง มานั่งกินข้าวอยู่ห้องนอน มันจั่งมีแอร์พี่น้องเอ้ย ข้างนอกอยู่บ่ได้ ฮ้อนแฮง ฮ้อนคักหลายอยู่บ่ได้ มานั่งกินข้าวในห้อง อยู่ในห้องนอนพี่น้องเอ้ย พอได้เปิดแอร์ พอได้เย็นจักหน่อยนะ มันใจสิหลุบสิขาด มันฮ้อน มื้อนี้ยายเพ็ญมาพากินข้าวกับป่นมาเด้อ กินข้าวง่ายๆ กินข้าวบ้านๆ ป่นปลาทูพี่น้องจ๋า ป่นปลาทู แตงน้อย ผักสะเดา <coughs> เห็นชัดบ่น้อ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ จ้ะ มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวนำกัน ก่อนอื่นขอบคุณ ขอบคุณสำหรับพี่น้องผู้เข้ามาติดตามเด้อจ้าเด้อ อีก 2-3 มื้อยายเพ็ญก็สิกลับไปเยี่ยมไปยามถามข่าวเนาะจ้าเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ อีกสัก 3 มื้อ 3 มื้อเนาะจ้าเนาะ ไปเร็วหลายเพิ่นสิมีปัญหา ไปเร็วหลายก็สิมีปัญหา ยอดซับก็สิหาย อีก 3 มื้อเด้อ ยายเพ็ญก็จั่งสิกลับไปเยี่ยมยามถามข่าวเด้อจ้ะ มามื้อนี้กินข้าวกับอันป่นปลาทูพี่น้อง อยากกินของมักบ่หรูบ่หราแล้ว นี่แหละบ้านๆ นี่แหละ ป่นปลาทูนี่แหละพี่น้องเอ้ย ป่นปลาทูข้นๆ นี่จ้ะ แจ่วก็บ่ดีปานใด ผักสะเดาพี่น้อง มาเด้อ กินข้าวนำยายเพ็ญ ฮ้อนหลาย นั่งกินข้าวข้างนอกก็บ่ได้ เหี่ยเข้าตา พี่น้องได้หยังกินแลงน้อ ได้หยังกินข้าวแลงน้อ มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวนำยายเพ็ญ มาเด้อจ้า มันก็สิหล่นๆแล้วล่ะพี่น้อง เอามาลวกน้ำร้อน บ่ได้ต้ม เอามาลวกน้ำร้อนหน่อยนึงแหละ หยิบมันก็สิคือสิหลายมื้อแล้วล่ะ เบิ่งทรง มาเด้อจ้า คำใหญ่ๆ แสงเข้า ลมสิซ่าๆ ส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ มากินข้าวทักทาย พอได้พูดได้คุย มารายงานตัวนำพี่นำน้องจ้ะ โทรศัพท์มันเป็นซ่าๆ ยายเพ็ญย้านมันบ่อัดให้ ขอบคุณหลายๆ สำหรับการติดตาม ผู้เข้ามาติดตามใหม่ ยายเพ็ญก็สิถิ่มเวลาจัก 3 มื้อ ยายเพ็ญก็สิกลับไปเยี่ยมไปหาเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า